สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ การมีรถมานำเสนอค่ะ วันนี้เป็นรถโฉมปัจจุบันไมล์เพียงแค่ 10,000 โลเท่านั้น สีดำสปอร์ตแอร์เอฟเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นรถอะไรอยู่ข้างหลังการเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถ Honda Jazz 1.5 RS ปี 2019 เลยนะคะ แล้วการเนี่ยขายในราคาพิเศษเพียง 599,000 บาทเท่านั้น ราคาถูกมากๆกับสภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ ส่วน เดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกและภายในกันเลยค่ะ ส่วนภายนอกนะคะ จากที่ลูกค้าเห็นคร่าวๆโฉมปัจจุบันของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีโลโก้ของ RS ติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะกระจังหน้า บวกกับลายเคฟลาข้างล่างโหเข้ากันมากๆลายสปอร์ตจริงๆค่ะ เข้าใจวัยรุ่นจริงๆนะคะแล้วก็ด้วยไฟ LED นะคะ ทรงสปอร์ตคันนี้มันเข้ามากๆเลยกับสีดำและก็กระจังหน้านะคะ บวกกับอะไรรู้ไหม บวกกับนี่เลยค่ะแม็กลาย two-tone ขอบ 16 นะคะยางเป็นยางติดรถจากป้ายแดงมาเลย สภาพยางนี่โหดอกยังเต็มอยู่เลยนะคะ แล้วเป็นของ Bridgestone ด้วยนะคะ สภาพแบบใหม่กิ๊บเลย ถัดมานะคะ คันนี้อีกอย่างหนึ่งที่การอยากจะเคลมเลยค่ะว่า สีเดิมทุกชิ้นนะคะคันนี้สีเดิมทุกชิ้นจริงๆ แล้วของแถมจากป้ายแดงเนี่ยจัดเต็มให้เลยคันนี้นี่เลยค่ะกันศาสตร์ทั้ง4ประตูเลยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยอย่างที่การบอกเลยค่ะว่าเป็นสีดำนะคะแล้วสีดำเนี่ย ตอนออกป้ายแดงนะคะ ต้องเพิ่มเงินด้วยนะคะ แต่คันนี้ไม่ต้องเพิ่มนะคะ ราคาเท่านี้เลย 599,000 บาทค่ะ เดี๋ยวการเปิดให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอย่างหนึ่งคือด้วยรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ด้วยตัวท็อปเนี่ยเขาจะมาพร้อมกล้องหลัง นะมาพร้อมกล้องหลังกับนี่เลยค่ะ ตัวเซ็นเซอร์นะตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเวลาที่ถอยหลังนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็มีทั้งภาพไม่ชนอะไรแน่นอนนะคะ เดี๋ยวการเปิดข้างหลังให้ดูนะคะ ส่วนคันนี้ โหอย่างที่การบอกเปิดมานี่กลิ่นใหม่ปะทะเลยนะคะ ด้วยเบาะผ้านะคะ จากป้ายแดงเป็นเบาะผ้าสีดำแดงนะคะ แล้วก็ด้วยถาดเนี่ยโหแทบยังไม่เคยวางของเลยนะคะคันนี้สภาพใหม่มากๆและเดี๋ยวการเปิดยางอะไหล่ให้ดูค่ะ นี่นะคะ นี่ จะเป็น เครื่องมือนะคะแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นยางอะไหล่ยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้เลยนะคะดอกเต็มมากๆเลยยังไม่เคยมีการไขเลยนะคะ โอเคนั้นเดี๋ยวการพาไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเป็นภายในของคันนี้เลยอย่างที่การบอกไมล์แค่ 10,000 โลเท่านั้นและสภาพเนี่ยยังห่อพลาสติกอยู่เลยค่ะลูกค้าดูได้เลยยังห่อพลาสติกอยู่เลยแล้วเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าลายสีดำสีส้มนะคะสปอร์ตมากๆเลยเบาะสวยมากๆแล้วคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะดูได้เลยค่ะพลาสติกนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะทั้งที่กันแดดนี้พลาสติกก็ยังไม่ได้แกะโหแบบ สภาพใหม่มากๆเลยแล้วดูด้วยตัวคอนโซลนะคะคอนโซลนี้แบบว่าไม่มีริ้วรอยอะไรเลยจริงๆนะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว RS นะคะเป็น push start นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะเดี๋ยวการให้ดูเลยว่า ไมล์ 10,000 โลจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวการสตาร์ทรถให้ดูกด push start แล้วก็ นี่เลยค่ะ ดูไมล์กันได้เลยว่าไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นโหคันนี้ อยากเอาไว้ใช้เองจริงๆเลยค่ะใหม่มากๆเลยนะคะแล้วก็แอร์อะไรของเขานี่โหสภาพป้ายแดงแล้วอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะมี book service มีคู่มืออะไรครบเหมือนเดิมนะคะทุกคันของเรานี่ book service นี้ไม่ต้องเลยครบทุกคันนะคะนี่การันตีจากศูนย์นะคะแล้วก็คันนี้ นี่เลยนี่นะคะเพิ่งจะเข้าศูนย์ไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะ 7,931 กิโลตอนนี้เพิ่งจะ 10,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คันนี้เนี่ยสภาพถูกใจคุณลูกค้ากันหรือเปล่าคะโหต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพแบบนี้เนี่ยหายากมากๆนะคะ ในส่วนของมือสองนะคะ แล้วราคาดีมากๆ คันนี้อย่างที่การย้ำไว้นะคะว่าราคาเพียง 599,000 บาท แต่ลูกค้านะคะ ราคานี้เนี่ยจะได้พร้อมโปรโมชั่นนะโหเยอะมากๆเลย ขึ้นตามนี้เลยค่ะ ลูกค้าลองดูนะคะว่าโปรโมชั่นที่การให้เนี่ยจัดเต็มจริง ๆ เลยค่ะ แล้วส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ การบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยพิเศษมากๆ ดอกเบี้ยเริ่มเพียง 2.79% เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี ไม่มีเครดิตหรือ ติดแบ็คลิสต์สามารถเข้ามาคุยกับการได้เลย เพราะคันนี้ผ่อนได้สูงสุดคือ 7 ปีเลยนะคะ ผ่อนเพียง 10,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือออกรถกับทางการเนี่ยการบอกเลยค่ะว่าการมีฉีดพ่นฆ่าเชื้อให้คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ เชื้อโควิดเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ หายไปเลยแน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่ลูกค้าจะออกรถการจะล้างสีขัดสีเคลือบสีและตรวจสภาพรถให้ก่อนส่งถึงมือลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเอ้ยโอ้โหรถสภาพไม่สวยของเราสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากจะเอ๊ะคุณการติดต่อ ติดได้ทุกช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ YouTube นะคะ หรือจะโทรมาหรือ Line แอดนะคะ สามารถติดต่อการได้ทุกช่องทางนะคะ ยินดีบริการแล้วปรึกษาฟรีไม่เสียเงินนะคะ การดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจเสมอสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามี ที่สภาพสวยๆ ใหม่น้อยๆ เนี่ย เดี๋ยวการมานำเสนออีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เพราะรถร้านเราสภาพสวยทุกคันนะคะ ตามสโลแกนว่ารถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ไลออนคาร์เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ